พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะท่านไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการบ้านมงเก้าหลังนะฮะ และช่องทางลำเลียงยาเสพติดพื้นที่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายมีพลตรีกิตากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากต้อนรับนะครับซึ่งการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายคือติดตามผลการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมถึงการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ด้วยนะครับซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยและประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยมักจะฉวยโอกาสลักลอบลำเลียงยาเสพติดและของผิดกฎหมายผ่านช่องทางธรรมชาติซึ่งก็คิดว่าเจ้าหน้าที่อาจจะว่างเว้นในช่วงหยุดยาวนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานไม่ได้หยุดเลยในช่วงสงกรานต์ครับสำหรับที่นี่ครับฐานปฏิบัติการบ้านมงเก้าหลังเนี่ยก็อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากครับภายใต้การควบคุมของกองกำลังผาเมืองตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญครับเพราะว่าตั้งอยู่ใกล้กับแนวชายแดนไทยเมียนมาครับเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือครับ